E.P. ที่2บทที่5มหาสมัยสูตรเอวามเมสุตตังเอกังสมัยยังพระขวตาพระขตตาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตะมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจะ นาเตหิภพิกุสเตหิสัพเพเทสัพเพเฮวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกทาตุหิเทวตาเยภูเยนสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะพิกุสังขัญจะอัตคโคจะตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานังเอตัสทัโห อยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสิทิงปัญจมัเตหิพิกุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลคาจะโลกะตุจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิตปติสันนิ ตตาโหติภควันตังทัศนายะภิคุสังคันจะยันยูนะยายามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภาควันโตสันติเกปัญเจาคาถาพาเสยยามาติอัทธโคอัทโข,าาโขตาเทวตาเสยยะถาปิ นามภะราวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังระษาเลยยะราษาลิตังวาพาหังสมมิเชยะอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควะโตปุรตโตปาตุระหังสุอัทโข ตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฐังสุเอกมันตังอิตาทิตาโโเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมะคตา อาคาตาัมิอิมังธรรมสัมยะมังทักขิตาเยวะอัป,ปราชิตาสังคันติอาทาโคอ,อัปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกออิมังคาถังอภาสิตรัตตาภิกวะสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุก,กะอัอากาังสุสารทีวเนตาคิหะเหตวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติ อาคาโถอัปปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขี่ลังเชตวาปะ,ปะ,ปะลีคังอินทขี่ลังโอหัจจะมะเนชาเตจลันติสุทาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาคาโขอัปปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนาังคตาเสนาเตคันคมิสันติอปายภูภูมิงปหายะมนุสังเทเทหังเทวกายังปาริปุเลสันติติอัทาโขภควาภิกขุอมันเตสิเยพุเนยะภิกขเวทัสทัสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติ ตถาคตางทัศนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมรมมัมมทานาอาหะอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเอตัมปิภักขวันตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุงเสยทาปิไมห่างเอตรละ เยปิเตภิกเวอภิสัตติอนาคาอนาคาตะมัทธนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภควันตานังเอตตาปรมะยาปรมะเยวะเทวตาสันนิปปติตาภวิสันติเสยยถาปิมัยหังเอตารหิอาจิคิสามิภิกเวเทวนักเทวกายานังนามานิ อิตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเทมิเทสสามิพิกเวเทวกายานังนามาม,าาาาม,ามิตังสุนาถะสาธุก,กังนามสิกาโรถะภาส,สิภาสิสาม,มีติเอวันพันเตติโขเตพิกูพระควโตปัจจโสสูงพรควาเอตทัทวจะ สีโลกะมะนุกัสสามิยัทภุมิมาตทิสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตตาสมาหิตาปูทุสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุนโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจะสะเตยัตวา วะเนกาปิลาวะตะัตวะตถะะเวตโทตโตอามันติส,สัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภะอภิกันตาเตวิชานาาภิกขวโวเตจะอาตาปะมะกรุงสัตวาพุทธสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมะนุสานาทัทสันัง อเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัธสังตาริงสเกเอเกสหัสสาน่งอม,มัสนุส,สาน,นะมัทธสูงอเปเกนัตนันตะมัทธคุงทิสาสัภาปุตาอหุงตันจัสัพพังอภิญญายะอวัขิตวา จักคุมาตโตอามันตะยิสัทธาสาวกเกสระเนลเตเทวากายาอภิกัญญาเตวิชานาทาภิกขโวเยโวหังอิตายิสามิขิลาหิอนุปุอนุปุภโสสตาสหัสสาวะยักขะภุมมากาปิละวัฏถวาอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันวาสาสันโตยัสสิโนโมทั มานอาอภิการมุงพิกขุนังสมิติงวะนางชาสหัสัตเหมวตายักขาอนัตตะวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิการมุงพิขุนังสมิติงวะนางสาตาลิขาติสหัสายักขานาตนาตวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิการมุงพิขุนังสมิติงวะนาง อิเจเตโสรัสสะสหัสสายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนะมันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิขุนนางสมิติงวนาง กุมพิโลราชคาหิโกเวปุลลัสะวินเนสนางพินโยนางสตาสหัสสังยักษานางปราริปุปาสติกุมพิโลราชคาหิโกโสอกปสปา,สปาขาสมิติงว่านางปุริมันจะทิสิงราชาทัตตรัตโถปภาษาสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายาสสิโส ตาปิตาสะพะหวอินทมานามหพลาอิทิมโตชุติมันโตวันะวันโตยะสัสนโนโมทาการมาอภิกาบุภิกขุนางสมิติงวนางทักคินันจัตทิสังราชาวิลุณโหตัปปะสาสติกุมกุมพันทานางอธิปติมหาราชายาสสีโสบุตตาปิตัสะพะหวอินทมานามหพลาอิทิมโต จุติมันโตว,วันนะมันโตสยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังชมิติงวนังปัญชิปัญช,ชิมันจะทิสังราชาวิรูปะโขสะปะสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโว อินทานามหภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตใช้ยัสยัสสโนมุทามานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวนัางอุตตะลันจะที่สั่งราชากุเวโลตับปะสาสติยขานางอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตาปิตาสภะาหโวอินทมมา,นามนานมหะภาลาอิทิมโตชุติมโตว,วันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิการมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังท,ตทัตตัลโธทิขะทิขิเนนวิลุหะโกปัชิเมณวิลุปัคโขุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสุมันตาจตุโรทิสาทัน ทัตทันละมานาอัททังสุวเนกกะปิละกาปิละวัตทะเวเตสังมายาวินโนทาสาอาคูวันจะนิกาสะทามายากุเทนทุเวทเทนทุวิลูจะวิลูโตสะหะจันทนโนกามาเสโถจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปา จะปะนาโทโอปะมันโยจะเทสวะสุตโตจะมาตลีมาตะลิจัตตะเสโนจอักขับจักขันทัพโพมะโลราชาชะ,ชะโนสัพโภอาคูปจักสิโคเจวะติมภะรูสุริยะวัชะสาเอเตจันเย,ยจะราชาโนครับ ขันทภพพาสหรา,าชูพิโมทะมานาอภิกามงพิกขุนางส,สมิติงวานังอัฐา,าคูนาภัสสานาคาเวสาลาสาหาตัชากากพระรัสะตะลาอาคูปายาคาสาหายาติพิยามุนาทะตะรัฐาจะอาคูยาคายาสสิโนโอเอ ลาวันโนมหานนาโคโสปะคาสม,มิติงวะนังย <c oughs> เยนาคะลาเชสะหะสายะลันติทิพานิชาปักคีวิสุทธจักขูเวทะยะสาเตวนานะมัชชปัตตาจิตราสุปัดนาอิติเตสะเตสะ,สะ นามยพยะพยันตธามาคราชานะมาสิสุป,ปน,นัตสุป,ปนะนโตเคมามะกาสิพุทโธสันหายิวาจาหิอุปัตยะอุปัตยยันตายาคาสุป,ปันนาสลัน,นะกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาละโตวาสวัสเสเตอิทิมันโตยะัสะสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคาสาเวปจิตติสุจิติจะปหาลาโนณมูจีสหะสะตันจะพาลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามะกาสันนหิตวาพระลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุงสะมะโยธานิพัทพันเตภิกขูนางสะมิติงวานังอาโปจะเทวาปัทะวีจะเตโชวาโยตะคามะตะทาคมุงวรุนาวารุนาเทวาโมโสจะยะจะยะสะละจะยะสะสาส,ะส,ะสะหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสาัสสินโนสเสเ,เตทัศธากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุง <c> ภ <oughs> ิกขูน่งเสมิสมิติงวานังเวณทูจะเทวาสหลีจะอาสามาจะทุเวยมาจันทัสสุ ปะนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยะสุริยสุปสิสุริยะสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลิกขันตากขันตา,านิปุรักขิตาวาอาคูมันทมันทพะพระลาหากาวสูนางวาสโวเศโทศก โกปาขะป,ปุลินทโทสะเเตสะทะสะทากายาสเพนานัตตะวันนิโนฮิทิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงวะนังอาถาคูสหภูเทวาชาละมกะิสิขาลิวะอลิทักาจะโรชาจะอะุมมา ปุภนณิพาสิโนวะลูนาสหาธรรมมาจะอจจุตตาจะอจเนชากาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทเสเต,เตทะสะ ทากายาสเพน,นานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโอทมานาอาภิกามุงพิกุนางสัมมิติงวานังสัมมานามหาสัมมานาม,มานุสามานุสุตตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปปะทูสิกาอทา,าคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะ าราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสิโนทเสเตทศทากายาสัพเพน,นันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาะอภิกามุงภิกขุนางสม,มิติงวนังสุก,กากลุมหาอาลุณาอากูเวคะนาสาสหาโอทตะไคายะาหาปาโมขาอาคู เวทวิจักขนาสถามตาหารัชามิสกายะยะสัสิโนทะยนังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเต,เตทัศ ทากายาสเพน,นานัตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตว,วน,นะวันโตยัสสิโนโมทามนาอาภิกามูภิกุนาสเมติงวนังเขมิกาดุสิตายามากัฏกาจะยัสสิโสยัสสินโนลัมพิตากาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสอาสวานิม,มานรารติโนอาคูอาถาคูปะระ นิมิตาอาเสเตทัสถากายาสาเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสสินโนโมทามานอาอภิกามุงพิกูนางสัมมิติงวะนางสัเถเตเทวานิกายาสัเพนานัตตะวันนิโนอาม,มันวเยนะอาคันชุงเยเจจันเยทะสะทัิสาสะหะ ปวุทธชาติมัคีลังโอขติน,นะมะนาสวังทัคเคมุคตะลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรมมาปาระมัตต t ตประมัตโตจัปุตตาอิธิมะโตสหสะสังกุมาโรติสโสจะโอปาขะสะมิติงวนานังสหัสสพรมมะโลกาณาัง มหาพรม,มาภิติตพิติตะติอุปนันโตชุติมันโตพิสมากาโยยัสสิโสสะเททะเศษทเศษฐิสาลาอาคูปัจเจกะวะสัตว์วัตติโนเตสัญจะมัญชโตอาคาหาริโตปริวาลิโต เตจสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมเกม,มาลเสนาอาภิกามิปัสะกันหัสสมันทียังเอทะคันหทพันทะทะลาเคนะพันทะมัตถุโวสมันตาปลิวาเทระมาโวอุจิทะโกจิงโกจินังอิติตัตทะ มหาเสนโนกันหาเสเสนังอปเปสยิมานินาตัลมาหัจจะสลังกัตตกัตวานะเพระวังยาถาปาวุสโกเมโคทนยันโตสวิชุโกตทาสโสปัจจุทาวัตติสังกุธโธอายะอัสะยังวะเสตันจาัพังอภินญ,ญายะ วาวกิตวานะจักคุมาตตโตอามันยติสัทธาสัทธาสาวเกศาสเนรเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะพิกโวเตจะอาตัปะมะกะุงสุตวาพุทธะสศาส,าสนางวิตาราเคหิปะกามุงเนสังโลม,มปิอินชะยุง สเพวิชิตาสังคามาพระยาติตายัสะสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ